สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ครอบครัวพูลเกตจัดพิธีอุปสมบทให้กับนาคโจ กิติศักดิ์พูลเกตและนาคเบส ศรัณย์ พูลเกต ณ พัทธสีมาวัดพุทธภาวนาราม ครอบครัวพูลเกตนำโดยนายสมศักดิ์พูลเกตสจหลำพูลเกตอดีตสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการนางสมหมายพูลเกตได้ฤกษ์ดีแรมหกค่ำเดือนหกจัดพิธีอุปสมบทให้กับนาคโจกิติศักดิ์พูลเกตและนาคเบส ศรัณย์ พูลเกตณ พัทธสีมาวัดพุทธภาวนารามตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยภายในงานประกอบไปด้วยพิธีขอขมาปู่ย่าตายายขอขมาพ่อแม่พิธีปลงผมนาคอาบน้ำนาคพิธีเทศสอนนาคเข้าสู่เช้าวันใหม่มีขบวนแห่นาคนำโดยรถแห่พร้อมเครื่องอัฐบริขารเครื่องใช้จำเป็นสำหรับพระบวชใหม่แห่รอบอุโบสถสามรอบก่อนบวชเป็นพระโดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสมณคุณเจ้าคณะตำบลท้ายบ้านเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูปลัดไพโรจน์กตสาโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในสองวิหารเป็นพระกัมมาวาจาจารย์พระมหาวิโรธอัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามเป็นพระอนุศาสนาจารย์ซึ่งการอุปสมบทครั้งนี้เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลายและเพื่อเข้าศึกษาธรรมะปฏิบัติในศีลในธรรมหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเวลาเจ็ดวันโดยมีนายอัครวัฒน์อัศวเหมรองนายกอบจสมุทรปราการสจสมควรชูสวัยประธานสภาอบจสมุทรปราการสจไพบูลย์พินเที่ยงสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือสจถนอมศรีทองเหลือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูนายไพรัตน์จันชัยแก้วอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูกำนันสามารถเจนสาริกรรม กำนันตำบลท้ายบ้านใหม่ ผู้ใหญ่ชาวกรจุลแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลท้ายบ้านใหม่ ผู้ใหญ่กบ นายชูชาติดุลยประภัสสร อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลท้ายบ้านใหม่ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายพี่น้อง ครอบครัวพูลเกตและแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมงานและร่วมพิธีทำบุญฉลองผ้าใหม่ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยพระโจกิติศักดิ์พูลเกตได้รับฉายาว่าธีระปันโน แปลว่าผู้มีความรู้และพระเบล ศรัณย์ พูลเกตได้รับฉายาว่ามหาปันโน แปลว่าผู้มีบุญมาก
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานอุปสมบทของพระเบล พระโจ ทั้งสองฮัก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน